สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ วันนี้ขอกลับมาทำคอนเทนต์ Hunter x Hunter กับ topic ที่หลายๆคนก็อยากจะรู้ เพราะว่าหลายๆคนชอบตัวละครตัวนี้กันเยอะมาก ทำไมคนชอบคิรัวเยอะจัง เรามาดูประมาณ แปด ข้อดีที่มารองรับว่าทำไม คนถึงชอบคิรัวโซดีกันเยอะขนาดนี้ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องเตือนก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่าพอเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคิรัวแล้วเนี่ยยังไงต้องมี spoil แน่นอน ถ้าท่านใดยังไม่อยากรับฟังข้อมูลที่อาจจะ spoil เนื้อเรื่องเนี่ย อาจจะลองไปดู Hunter กันก่อนก็ได้ แต่ถ้าคนไหนดูมาเยอะแล้วหรือว่าไม่ไม่ไม่สนเรื่อง spoil เท่าไหร่ก็มาดูกัน เริ่มด้วยฉากเปิดตัวสุดประทับใจ จริงๆต้องบอกว่าฉากนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นฉากเปิดตัวของคิรัวเนาะฉากเปิดตัวคิรัวก็คือกรเจอคิรัวแล้วก็อายุเนี่ยมันไล่เลี่ยกันทั้งสองคนก็เลยเป็นเพื่อนกัน คราวนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าในกลุ่มห้าคนเนี่ยกรคิรัวคุราปิก้าเลโอริโอแล้วก็สุดท้ายมีลุงทอมป้าจอมจอมหลอกลวงเนาะเรารู้สึกว่า คนที่เก่งที่สุดในกลุ่มอ่ะ มันน่าจะเป็นคุราปิก้าเนาะ เพราะว่าคุราปิก้าเนี่ยโตกว่ามีวุฒิภาวะแล้วก็มีความสามารถด้านการต่อสู้เลโอริโอเนี่ย พวก physical เนี่ยก็คงดีแหละแต่ว่าเรื่องการต่อสู้เนี่ยน่าจะยังสู้คุราปิก้าไม่ได้ คุราปิก้าเองเนี่ยก็เพิ่งโชว์ฝีมือไปคราวนี้เนี่ย มันมีอยู่คนหนึ่งที่เรายังไม่รู้ฝีมือนะก็คือคิรัวตัวสุดท้ายของการสอบที่เป็น Trick Tower เนี่ยอย่างโจเนสเนี่ยปูบทมาค่อนข้างโหดมาก เรียกได้ว่าเก่งที่สุดในนั้นไม่สนใจแล้วว่าใครจะได้ลดโทษไม่ลดโทษฉันอยากจะขยำเนื้อคนมานาน อ่าแต่คราวนี้เนี่ยคิรัวเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยแล้วก็ออกไปสู้ ด้วยการจ้วงหัวใจของโจเนสออกมา ฉากนี้เนี่ยทำให้คนดูรู้เลยว่าอ่า คนที่เก่งที่สุดในกลุ่มเนี่ย ไม่ใช่คุราปิก้าแล้วณตอนนั้นเนี่ยต้องให้คิรัวเลย แล้วก็เป็นฉากที่แบบตอนนั้นเราเด็กเนาะเราดูอนิเมะนะเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันขนาดนี้เลยเหรอ ฉากนี้มันแบบมันคิดได้ยังไงคิดได้อย่างนี้เลยเหรอแล้วหลายๆคนเนี่ยคือหลงรักคิรัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะว่าฉากเปิดตัวมันประทับใจสุดๆภาพนี้เนี่ยเป็นจาก สองพันสิบเอ็ด เนาะณตอนนั้นเนี่ยมันฉายแบบทีวีซีรีส์มันก็เลยต้องใส่ถุงไว้ก่อนอ่ามันก็เลยทำให้แบบ เห็นตรงๆจะๆเนี่ยไม่ได้เนาะแต่ว่าฉากในมังงะเนี่ยคือแบบ เห็นกันจะๆเลยตอนคิรัวแบบ จิ้มออกมาเนี่ยโอ้โหประทับใจคนอ่านได้สุดๆเลยแล้วก็ถึงกับช็อกเป็นตามๆกัน ต่อมาเขามีการปูเนื้อเรื่องตัวละครที่ดีมาก มันไม่ใช่อยู่ดีแบบมีความแข็งแกร่งอย่างเดียว แต่ว่าคิรัวเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยเป็นตระกูลมือสังหารหมดเลย ทุกคนในบ้านเนี่ยถูกฝึกถูกทรมาน ถูกทำโทษทำนู่นทำนี่มาหลากหลายแล้ว แล้วก็คิรัวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความหวังของครอบครัวนี้กันเลย ตอนตั้งแต่ตอนเด็กเลยว่าคิรัวเนี่ยเออต้องเป็นแบบมือสังหารอันดับหนึ่งของบ้าน มีพรสวรรค์มีแววต่างๆขึ้นมา ฉะนั้นเนี่ย story ตรงเนี้ยมันรู้สึกว่าเออคิรัวมันมีเป็นคนที่มีมิติมาก เพราะว่าครอบครัวโซดิเอมันก็เป็นครอบครัวที่ประหลาดประหลาดเนาะ แล้วคิรัวเนี่ยมันก็เลยเป็นหนึ่งในครอบครัวแล้วก็ถูกตั้งความหวังตอนเด็กเนี่ยก็โดนอิรุมิที่เป็นพี่เนาะ mind control อีก มันก็รู้สึกว่าเออคิรัวเนี่ยมันมีเรื่องที่ให้คิรัวได้เติบโต มันมีหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่เรามันน่าจะเอาใจช่วยคิรัวให้ผ่านพ้นหรือประสบความสำเร็จได้เนาะอันนี้ก็คือเรื่องที่เขาปูมาอย่างดี ต่อมาเนี่ยคิรัวเนี่ยมันเป็นคนที่เป็นตัวละครที่มีผมสีขาว ในโลกอนิเมะเนี่ยถ้าเขาทำมาดีเนี่ยคนน่ะจะชอบ คนน่ะจะชอบกันเยอะอ่าอย่างเช่นเซชโชมารูในเรื่องอินุยาชะ character มันมากแล้วก็ความผมสีขาวเนี่ยมันทำให้เป็นที่น่าจดจำเนาะหรือว่าอาจารย์โกโจจากเรื่องจูจูสึไคเซนก็หลายๆคนชอบ อาจารย์คาคาชิเอยก็ตามหนึ่งเนี่ยคิรัวเนี่ยเป็นคนที่มีตัวละครผมสีขาวเนาะด้วยว่า character มาดของคิรัวเนี่ยมันไม่กระโตกกระตากมันไม่ทำอะไรโผงผางมากอ่าแล้วก็มีความสุขุมเป็นคนที่พอมารวมๆกันแล้วเนี่ยแล้วตัวเองมันก็ไม่ได้ขี้เก๊กอะไรไม่ได้แบบคุยโว้อวดอะไรมากเนี่ยการอ่อนออมมือให้หลาย ๆ อย่างทำให้สุดท้ายเนี่ยพอมันมารวมๆกันแล้วเนี่ย charisma แล้วก็รวมถึง characteristic คิรัวเนี่ยมันกลมกล่อมทำให้สาวๆหลาย ๆ คนเนี่ยชอบคิรัวเยอะด้วยเหมือนกัน ต่อมาเป็นเรื่องของอาวุธและความสามารถของคิรัวมันก็จะมีประมาณนี้ก็คือ ในภาคแรกๆเนาะคิรัวมันจะใช้แบบกล้ามเนื้อที่แข็งแรงฝึกมาอย่างดีอ่าในการจัดการคนอื่น แล้วก็ภาคแรกเนี่ยคิรัวมันจะเอาสเก็ตบอร์ดมาด้วย ซึ่งณตอนนั้นนะต้องบอกว่าพอเป็นมังงะในยุค หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยณตอนนั้นอ่ะคนมัน hype เรื่องสเก็ตบอร์ดอ่ามันก็เลยเป็นอีกหนึ่งที่เออสเก็ตบอร์ดอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธหรอกแต่ว่ามันทำให้พออยู่กับคิรัวแล้วมันรู้สึกว่าเออมันเหมือนเด็กที่แบบว่าเออฉันแบบบ้านมีของเล่นบ้านนะตอนนั้นฮิตสิ่งนี้สิ่งนี้อยู่แล้วเอามาประยุกต์ใช้ได้ดีเท้ามายานะก็คือแบบเดินแบบรวดเร็วไร้เสียงเป็นความสามารถที่ฝึกมาแบบมือสังหาร ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอคนดูอนิเมะเนาะมันมันว้าวมันรู้สึกว่าฟูฟุบฟุบฟุบอ่าจัดการได้เร็วมากกีดไอแลนด์เนี่ยคิรัวก็จะใช้เป็นโยโย่นะโยโย่เนี่ยก็จะคล้ายสเก็ตบอร์ดเลยมันเท่มันรู้สึกว่าแบบมันเป็นของใกล้ตัวเราแล้วมันเอามาประยุกต์ใช้ได้ดี แล้วก็ตอนนั้นโยโย่เนี่ยคิรัวเริ่ม เริ่มที่จะฝึกไฟฟ้าแล้วที่ตอนนั้นคิรัวปูมาว่าเออฉันอาบไฟฟ้าตั้งแต่เด็กอ่าทนไฟฟ้าทนพิษก็เริ่มใช้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นหลักแหละใช้ไฟฟ้าโจมตีใช้กันมูลที่เป็น God Speed ก็จะมีความรวดเร็วเร็วมากการโจมตีรุนแรงรวดเร็วเรียกได้ว่าคิเมล่าแอนเนี่ยไม่ได้สวนสักหมัดเลยแต่ก็อาจจะมีเรื่องของข้อเสียที่ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ก็คือเรื่อง มันมีเวลาที่ใช้งานได้จำกัด แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือทุกสิ่งอย่างความสามารถที่รัวเนี่ยมันไม่มีอันไหนที่มันดูแล้วมันไม่เท่เลยมันเท่ไปซะทุกอย่าง นะฉะนั้นก็เลยข้อสี่เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องของอาวุธและความสามารถที่คิรัวเนี่ยมันมีแล้วมันมันดูเด่นมากๆเลย ต่อมาข้อที่ห้าเนี่ย มันน่าจะเป็นข้อที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากที่สุด ก็คือคิรัวเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ย มันทำอะไรตรงใจกับคนดูคนอ่านมากเลย อาจจะต้องบอกก่อนก็ได้ว่าเออหรือมันอาจจะอยู่กับกรเนี่ย เยอะเกินไปหรือเปล่าซึ่งกรมันเป็นคนทำอะไรแบบ ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเท่าไหร่คือแบบฉันตัดสินใจอะไรฉันก็ทำไปเลย ซึ่งมันก็ต้องมีไอ้คิรัวเนี่ยแหละที่เป็นคนห้ามปราม อย่างเช่นตอนที่ ปิโต้เนี่ย ปิโต้เนี่ยมองหาเจอไคเนาะแล้วก็พุ่งมาโจมตีไคเรียกว่าทีเดียวเนี่ยไคแขนขาดไปเลย พอคราวนี้แหละพอแขนขาดใช่ไหมกรเนี่ยมันของขึ้นแล้วก็ปล่อยพลังออร่าปล่อยเนนอย่างเต็มที่ คราวนี้เนี่ยคิรัวเนี่ยเป็นคนที่ คือตอนนั้นอะเราก็เห็นแบบ กรทำไมมึงไม่หนีไปวะ เออเปล่งพลังงั้นอะมันควรจะต้องหนี ใช่ไหมเพราะว่าฝีมือขนาดไคอะที่เก่งกว่ากรเนี่ยคิรัวมากๆนะตอนนั้นอะโดนแค่ทีเดียวยังไม่รู้สึกตัวเลยเรียกเรียกว่าใครรู้สึกตัวแป๊บเดียวแล้วก็หลบไม่ทัน อ่ากรเบ่งพลังสู้เงี้ยมันสู้ไม่ได้แล้วแถมเนี่ยยังยังเป็นตัวถ่วงกับไคอีกฉะนั้นเนี่ยคิรัวตอนนั้นตัดสินใจดีมากๆก็คือคิรัวเนี่ยเอากำปั้นเนี่ยทุบหัวกรให้สลบไปเลยแล้วก็ พาคิรัวหนีไปต้องบอกว่าตอนนั้นนะใครชมเลยว่าเออคิรัว แกตัดสินใจได้ดีมากและมันคือการตัดสินใจที่มันถูกต้องที่สุดพากรเนี่ยหนีไป อ่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำเนาะแล้วก็มันมีอีกหลายๆฉากเนาะที่คิรัวเนี่ยตัดสินใจทำอะไร แล้วก็มันก็ถูกใจคนอ่านแล้วก็ คิรัวเนี่ยเป็นคีย์หลัก สำคัญเนาะในการที่ทำให้แต่ละภาคแต่ละแต่ละฉากเนี่ย มันสำเร็จไปได้อย่างดี ข้อหก ต้องบอกเลยว่าคิรัวเนี่ยบทเนี่ยเด่นประมาณก่อนที่เป็นพระเอกเลย อ่าเขาพูดมาว่าสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่จริงใจต่อกันสุดๆเรียกได้ว่าถ้าในโลกอนิเมะเนี่ยกรกับคิรัวเนี่ย เรียกได้ว่าเป็น top tier เหมือนกันในการที่แบบ เป็นตัวละครพระเอกกับพระรองที่แบบ สนิทกันสุดๆอ่าตั้งแต่แบบ รู้จักกันมาตั้งแต่ภาคแรกเนาะแล้วก็ ผจญภัย ผจญภัยด้วยกันมา เรียกได้ว่าแทบทุกภาคเลยอยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้แยกจากกันไปไหนเลยอาจจะมีแค่ภาค ไอตัวเลือกตั้งฮันเตอร์เนาะที่คิรัวต้องไปพานานิกะมาช่วยก่อนอ่าซึ่งเรียกได้ว่าสองคนเนี่ย ร่วมทุกข์ร่วมเร่วมสุขมา เป็นอย่างดี อ่ารู้ไส้รู้พุงกันหมดเลยฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นเพื่อนสนิทที่จริงใจ คิรัวไม่เคยทรยศก่อนซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีสุดๆของคิรัว มีตอนหนึ่งด้วยซ้ำที่กรเนี่ยมันคุยปีโต้เนาะเหมือนกับปีโต้มันก็ช่วยใครไม่ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับคิรัวก็แบบช่วยไปพูดแต่ว่าสุดท้ายอ่ะกรอ่ะก็บอกว่า เออคิรัว ทำไมยังใจเย็นอยู่ได้ นายก็เป็นแค่คนนอกใช่ปะล่ะ คิรัวก็แบบโอ้โห นี่แบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดผจญภัยกันมาขนาดนี้ทำไม กรยังพูดอย่างนี้ออกไปแต่ว่าตอนนั้นคิรัวก็ดีมากนะคิรัวก็บอกกรว่าแบบเออที่นายพูดอย่างนั้นอ่ะเพราะนายกำลังหงุดหงิดนายกำลังใจร้อนอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งบอกเลยว่า คือคิรัวเป็น supporter ที่ดีสุดๆในโลกอนิเมะเลยนะครับ อ่าต่อมาเนี่ยก็คล้ายๆข้อที่แล้วนะก็คือคิรัวเนี่ย เขามีความเป็น character ที่ผู้เสียสละ อ่าอย่างที่ถ้าเราเห็นชัดที่สุดเลยเนี่ยกรีดไอแลนด์เนาะที่ตอนนั้นเล่นตัวดอชบอลกับเลเซอร์ คิรัวเนี่ยเป็นคนถือบอล ให้กับกรเนี่ย ต่อยบอลไปหาเลเซอร์ซึ่งต้องบอกว่า ตอนนั้นคิรัวเนี่ย ไม่ได้เอาออร่าเนี่ยคุมมือเลยเพราะว่า ถ้าเอาออร่าคุมมือเนาะ พลังที่กรเนี่ย จะส่งไปหาบอลเนี่ยมันจะลดน้อยลง ฉะนั้นเนี่ย พอ ถ้าย้อนไปตอนหอประลองกลางหาวเนาะ แค่กรเนี่ย ปลดออร่าทิ้งอ่ะแค่โดนลูกข่าตีเนี่ยกระดูกยังหักเลย อ่าแต่คิรัวเนี่ยถือบอลแล้วกรอัดเนนอย่างเต็มที่เนี่ย อ่าแขนก็เลยเป็นอย่างตามภาพเนาะแต่ว่ายังดีที่ จี ไอ เนี่ยมันยังใช้การ์ดเนี่ยฮิลได้ อ่าแต่ต้องบอกเลยว่าคิรัวตอนนั้นน่ะเสียสละสุดๆรวมถึงตอนที่รวมร่างคิรัวกรฮิโซกะเนาะ คนที่ทำหน้าที่หนักสุดก็ยังเป็นคิรัวอีก character ผู้เสียสละเนี่ยมันคือคิรัวเลยจริงๆแล้วก็ พอมาเป็นภาคที่ ต้องเอานานิกะเนี่ยไปช่วยกรเนี่ยต้องบอกเลยว่านานิกะเนี่ยก็อันตรายเนาะแถมยังต้องหนีอิรุมิมีฮิโซกะอีกซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนักหนาสาหัสเลยจริงๆนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ คิรัวเนี่ยมันมีความเป็น type แมวเนาะมีหลายๆอย่างเนี่ยที่คิรัวเนี่ย ถึงจะโหดเหี้ยมขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าแบบเออฉันก็ยังเป็นเด็กอยู่ฉันก็ยังอยากกินขนมฉันเหมาขนม ที่ลานประลองกลางหาวเนาะแล้วฉันก็ ไปเหมาอีกทีนึงแต่เขาบอกว่าเฮ้ยมันหมดแล้ว มันหมดเพราะว่ามันมีคนนึงเหมาเองซึ่งนั่นก็คือคิรัวเองนั่นแหละ เออแล้วก็มีความแบบมันมีความ Type แมวมันจะมีความแบบมุ้งมิ้งแบบชอบขี้แกล้งชอบทำนู่นทำนี่ตกปลามาก็กลัวทั้งทั้งที่เป็นมือสังหาร แท้ๆเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือแปดข้อนะครับที่ ทำให้ คิรัวเนี่ยเป็น character จากอนิเมะ Hunter Hunter เนี่ยที่แต่ละคนเนี่ยรัก แล้วก็มีคนชอบมีคน main เนี่ยเยอะมากๆเลย นะครับ อ่าถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ ไปด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ